ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมก็คลิปนี้ พาทุกท่านมาดูต้นมอนสเตอร่า ยามดึกๆนะครับ พันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ใจแอนนะครับผมก็ มีราก นะครับมีรากเดิน ปลูกในกระถาง นะครับ ใบค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ นะครับมีรูชีส สีเขียวสวยครับเขียว เขียวเข้มนะครับ ตรงนี้ก้านจะเป็นเขียวอ่อน นะครับลักษณะ ของ Monstera Giant นะครับ ก็จะ มีลักษณะที่ใบค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับแล้วก็ลำต้น ก้านของเขาตรงนี้นะครับก็จะมี เป็นงอแบบนี้นะ งอลงแบบนี้นะครับแล้วก็ก้านก็จะใหญ่ ก้านใหญ่แล้วก็สูง นะครับ วันนี้มาค่อนข้างที่จะดึก นะครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยว ช่วงเช้าผมจะถ่าย มาอัปเดตให้ท่าน ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คลิปนี้พามาดูช่วง นะครับช่วง ดึกๆนะครับก็ได้ทำการรดน้ำนะครับนะครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังปลูกนะครับผม และยังไม่รู้ว่าวิธีการรดน้ำ จะทำยังไง นะครับผมก็แนะนำให้รดน้ำได้ ทุกวันนะครับโดยฉีดที่ใบ นะครับ ใบของเขาเนี่ยครับ ฉีดไปที่ใบของเขาแล้วก็ ฉีดที่ ตัวกระถาง นะครับ จุดสำคัญนะครับห้ามนำเข้าไป อยู่ที่กลางแดดนะครับอย่าให้แดด โดนตัวเขานะครับโดยตรงมิเช่นนั้น ใบของเขาจะไหม้ นะครับ ใบไหม้เลยทีเดียวนะครับ ก็ หลักๆนะครับที่เราต้องดูแลของนะครับอย่าให้เขาโดนแดดโดยตรงนะครับ แล้วก็ ดินนะครับวิธีการปลูก ค่อนข้างที่จะมืดเดี๋ยวขอเล่ารายละเอียดนะครับส่วนผสมนะครับก็ ผมใช้ขุยมะพร้าวกับกาบมะพร้าวนะครับผสมกันอย่าง ครึ่งหนึ่งต่อหนึ่งส่วนนะครับ โดยที่ไม่มีส่วนผสมของดินนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ดินนะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับ เพราะว่า Monstera เนี่ยไม่ เขาชอบอ่าเป็นไม้ที่ชอบอ่าเขาเรียกว่าโป่งนะครับ ให้มีอากาศ ไปไปสัมผัส กับรากของเขานะครับ ถ้าเกิดเราใส่ดินนะครับ รากของเขาจะไม่มีอากาศนะครับ ผมก็เลย แนะนำนะครับ วิธีที่ปลูกดีที่สุดก็คือ ผสมกาบมะพร้าวกับขุยมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวสับนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวแค่นั้นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็พาทุกท่านมาชมนะครับ หากท่านไหนสนใจก็สามารถมา สอบถามนะครับ รายละเอียดการสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่ ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่า พิมพ์ที่ Facebook นะครับ มาที่เพจสวนครูชัด Monstera นะครับ มาพูดคุยสอบถามได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจอยากเลี้ยงก็มาปรึกษานะครับ มาพูดคุยกันก่อนได้ครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากทักทายทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ